มาตามนัดอีกนะครับ สวัสดีครับก้าววางบอลครับ วันนี้เราอยู่กันคู่ตี2ในศึกยูโรป้าลีกกันบ้างครับ รอบ 4 ทีมสุดท้ายที่สนามซานมาเมสแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สำหรับวันนี้นานทีครับที่คู่นี้จะได้เจอกัน 3 เกมหลังสุดก็เป็นทางแอตเลติกบิลเบาทำได้ดีกว่าครับนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านแมนยูมา 1-1 2 นัดหลังสุดแอตเลติกบิลเบาชนะรวดเลยนะครับสถิติ 5 เกมหลังสุดในลีกเองของบิลเบาก็ทำได้ค่อนข้างดีครับชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นัดล่าสุดพวกเขาชนะราปามัดมา 1-0 ครับส่วนทางแมนยูเอง 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไม่ได้สักนัดเลยทางเจ้าถิ่นบิลเบาเองความพร้อมวันนี้จะไม่มีปัญหาใดๆมากมายนะครับนอกเสียจากฮอยฮันซอนเคตกองหน้าตัวเก่งที่บาดเจ็บนอกนั้นเลือกได้ลงเต็มสูบเลยครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำโดยกอก้ากุลูซิต้าจะยืนเป็นหน้าเป้าประจำทีมสำหรับในค่ำคืนนี้ครับสำหรับทีเด็ดกลางลูก 2 ตัวจะเป็น 2 พี่น้องวิลเลียมส่วนกลางรับ 2 ตัวจะเป็นเบลต้ากับกูลูเซต้าทำหน้าที่ประจำทีมมาดูทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับวันนี้ออกมาเยือนโดยที่จะไม่มีแน่นอนครับมาตินเนสจุดสวดเซอร์เซ่เดียมัดยิโร่แล้วก็เดียโก้ดาโร่นะครับส่วนนักเตะตัวอื่นก็ยังอยู่กันครบครับไม่ได้ rotation นักเตะใดมากมายเพราะว่านักเตะส่วนสำรองส่วนมากก็บาดเจ็บกันอยู่แล้ววันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 กลางลูก 2 ตัวจะเป็นบูโน่ยืนคู่กับกันนาโชส่วนหน้าเป้าปักหลักเนี่ยก็จะเป็นลามุดฮอยดุนมาดูวิเคราะห์เกมกันก่อนลงสนามครับเกมนี้น่าจะสนุกมากๆครับน่าจะเป็นเกมที่สูสีเกมนึงครับวันนี้เดินทางมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายในศึกยูโรป้าลีกแล้วเพราะฉะนั้นทั้ง 2 ทีมต้องเน้นอย่างแน่นอนครับทางแอตเลติกบิลเบามีความมั่นใจมากนะครับ4เกมหลังสุดพวกเขาชนะถึง 3 เกมพลาดท่าแพ้เรอัลมาดริดแค่ 1-0 เกมเดียวเท่านั้นเองสถิติ 5 เกมหลังสุดกับการเล่นในบ้านพวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดและ 10 นัดในลีกทุกรายการพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยรวมไปถึงในรายการนี้ 6 นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเลยครับเก็บได้ถึง 14 ประตูเสียแค่ 2 ประตูเท่านั้นส่วนทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนพอสมควรครับ 7 เกมหลังสุดพวกเขาไม่เคยชนะใครเลยครับและเกมที่ออกไปเยือนนอกบ้าน 4 เกมหลังสุดก็ไม่ชนะใครด้วยรูปเกมค่อนข้างสเปะสปะมากครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนั้นล่าสุดพวกเขาเจอกับบอร์นมัธที่เหลือ 10 ตัวก็เก็บชัยชนะไม่ได้ด้วยวันนี้เชื่อว่าแมนยูออกมาเยือนเนี่ยแพ้แน่นอนครับทางเจ้าบ้านเหนือกว่าแค่ครึ่งช่วงตัวเท่านั้นฉะนั้นเลขแรกวันนี้เชียร์ไปทางแอตเลติกบิลเบาเจ้าถิ่นแน่นอนครับ1ช่วงตัวมีเห็นเชียร์ทางแอตเลติกบิลเบาครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบ4ทีมคู่แรกของ9วันนี้นะครับฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวางบอลนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรืออยากได้ทางก้าวเชิญได้ครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ทุกคนเฮงรวยๆมีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับ